สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับช่อง
มาเร็ว
Daddy ChanneL
Channel
วันนี้เรามาอยู่กันที่สวนไผ่ มาเล่นน้ำ
ขอถ่ายรูปกันนะครับ
<laughs> นี่ยังสวย
เธอ
อันนี้เรามาเล่นน้ำกันนะทุกคน
นั่นนะแต่ยังไม่ได้ลงน้ำนะคะ
น้ำเย็นมาก
อุ้ยเสียวเสียวเสียว
แต่ยังไม่ได้ลงนะ
ไม่เสียว เอากล้องหลังให้กู เอากล้องหลังให้กู เอาแค่เห็นแค่นี้นะ สดนะครับ ขอบคุณครับ
บรรยากาศดีมากเลยนะทุกคน แต่ว่าตรงนี้มันจะร้อนเพราะว่ามันต้องเข้าไปข้างใน ข้างในไม่ร้อน ข้างในเย็นมาก
ถ่ายสวยดิ
เพราะว่ามันเป็นสวนไผ่มันก็เลยเย็น
ตรงนี้ที่เขามีร่มอ่ะ
ที่นี่มีของขาย
ถ่าย
มีของให้ซื้อกินด้วยนะคะ ใครว่างๆก็มาเที่ยวเล่นได้นะ อากาศร้อน
ขอเหล ไม่ได้ถ่าย
ขึ้นข้างบนก่อนไม่ไหว เราจะพาทุกคน
ไปแล้ว
เปียกมาก
ไปข้างบนนะคะ
ไปแล้ว
อากาศข้างบนดีมาก
เอาไปแล้ว
ร้อนสัส
กางเกงเปียก
ถ้าติงไม่งี้วะปุ๊บลงไปทำไงวะ
กูดิ ไม่ช่วยด้วย
แกร้ายมาก
ไม่มีกางเกงเปียกแล้วก็อยากเล่นน้ำเลย จริงอยากเล่น ก็เล่นไปเปียกแล้ว
เดี๋ยวก็กลับบ้าน
เออก็เล่นก็กลับมา
ไอ้พ่อกินหน่อยเล่นเลย
บิกินี่เอง
บิกินี่จัดอะ
ใส่แบบ
นี่นะคะ ตอนนี้เราก็
บาร์ปีกนกอะไม่ต้องใส่อะไรเลยดีกว่าปิดแค่หัวนม
ขึ้นมาทางข้างบนแล้วนะ
อืม เออดี
ข้างบนอากาศเย็นมาก ลมพัดเย็นมากเลยนะคะ
เย็นจัด
มีพัดลมแอร์ไฮนิก
ข้างบนเย็นมากค่ะ
เราจะไปขึ้นเรือไททานิกคุยไททานิก
เรารวยมากเราจะไปนั่งเรือยอชต์
เราจะให้ทุกคนดูรอบๆ
ล่องเรือยอชต์
นี่นะคะ รอบๆของสวนไผ่ นี่ก็เป็นต้นไผ่
พี่เฟิร์นไม่มา
เอา แล้วพี่พัดอ่ะ
รู้ได้ไง
มันไม่เห็นมาสักที
ไม่มากันแล้วมั้ง
นี่นะคะ รอบๆ
มาหีแม่มเถอะอยู่ได้
ดำมาก
สามคนก็ฟิวได้ ที่นี่อากาศเย็นมาก
โอ้อีบัวก็นั่งกินเหล้าเรา เอาเนี่ยกินเบียร์
เอารอแป๊บหนึ่งมันรอแป๊บหนึ่ง
มันมากันหรือเปล่าก็ไม่รู้
ดูแม่งมึงกินดิ
ใคร ดีกว่า อีนี่คุยกับไอ้กวาง อีซ่าเด้อแล้วว่าอีซ่าตบนะ
ไหนพี่กวางไหน
แล้วหายเขามาแบบพวกพี่เขาไม่ได้คุยอะไรกันเลยเอาไม่เชื่อดู
อากาศเย็นมากเลยนะคะทุกคน ถ้าใครอยากมาเที่ยว
เขาจริงแกเขาจริงแกอีอันนี้เด้อแกอีสา
ก็มาได้
มันหนูไม่ได้คุยอะไรกันเลยดู เรื่องพี่เคมอันเนี้ย
ไอ้เข็มไม่ค่อยมีคนคบ
ดู ออมคิดถึงเข็มไหม
จริงเด้อขนาดเมื่อวานเนี่ยไอ้บอสมันยังไม่ชวนไอ้เข็มมาเห็นไหม
เฮ้ยมึง
ดูแค่นี้ก็รู้แล้ว อะไร
พูดเฮียอะไร
แม่น้ำสวยมากเลยนะคะทุกคนที่เนี่ย อากาศดีดี
ว่าง
ว่างๆอะไร
ๆว่างๆมาเที่ยวกันได้นะคะ
ไม่บอกรอรถอยู่
อยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชร อยู่นครชุมสวนไผ่นครชุม
อำเภอเมือง
อำเภอเมือง
หลบสิ
อากาศที่นี่สบายมาก เย็นมาก ไม่เหมือนที่บ้านเรา ที่บ้านเราแบบอากาศร้อน
200เองอ่ะอยากได้วะ
นี่มีโชว์เฟส
แอดมาได้นะคะ
มีโชว์เฟซด้วย
มีคนดูกี่อัน
แอดได้เหมือนกันค่ะ
แอดได้เหมือนกันค่ะ
รูปหน้าปกเฟซยังสวย
กระเทยค่ะ
ดูนะคะไลค์เท่าไหร่คะผู้ติดตามเท่าไหร่ดูด้วยค่ะ1,000 กว่าค่ะ
ไหน
หนูเท่าไหร่เดี๋ยวดูสิส่องเฟซน้องมกสิ
ไหน กูไม่ได้เปิดผู้ติดตาม
อย่าลืมนะคะ
กูก็ไม่ได้เปิด
กดไลค์
ไหนไหน
กดแชร์
มันขึ้นเอง
ไหนดู
กด Subscribe ให้ด้วย
ไหน
อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เอาผู้ติดตามไป 1,000 อีฟุก
เข้าไปดูได้เลย
ได
ถึง้ อาจจะไม่ถึง
วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากพาทุก
พี่เข็มอะ
ผู้ติดตาม 300
คนมาเที่ยวสวนไผ่นะคะ ดูโต๊ะสิ
เยอะกว่ามึงแหละ
มาดูผู้ติดตามฉันมาดูผู้ติดตามฉันเป็นพัน
แดดร้อนมาก มีโต๊ะให้นั่งหลายโต๊ะมากค่ะ
ไหนเปิดสิ
มาดูมาดูมาดู
มีโต๊ะให้นั่ง เยี่ยม
ทำไมเขาถึงไม่ชอบเชียร์พี่เข็มอะ
หนูไลค์เท่าไหร่ลูกหนูไลค์เท่าไหร่ลูกไลค์เท่าไหร่
100ขึ้นค่ะ
ขายนู่นหนูไลค์เท่าไหร่ลูก
เกือบ100ค่ะ
เกือบร้อยร้อยกว่า
เกือบ100
ก็แค่คนนั้นแหละ
อุ้ยในเฟซไม่เท่าไหร่ในไลน์สิตึมฉันนะ
งั้นเราขอจบคลิปเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย
ตัดสับตะไคร้ตัดตะไคร้
ตัดตะไคร้ Subscribe ไม่ใช่ตัดตะไคร้บ๊ายบายกล้องเด้
ไม่ตามอะไร ไอ้บาย
บายไว้เจอกันใหม่ค่ะ
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บ